โอ้โห อ่ะพร้อมกันแล้วหายเหนื่อยกันแล้วนะฮะขอบคุณคณะแม่ครัวนะฮะต้มข้าวต้มใส่เห็ดโคนมาให้กินอร่อยมากเลย
เอ๊ะเห็ดโคนพี่หวินป่ะเนี่ย
<laughs> สงสัยจะใช่
หนำดำๆ
ยังไงก็แล้วแต่นะครับต้องขอขอบคุณคณะกรรมการออของทางวัดนะฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่หลายๆฝ่ายนะครับที่ให้ความเมตตากับทีมงานรำวงคณะโฟร์เอสคอมโบมาทำการแสดงเก้าวันเก้าคืนฮะไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ นะฮะ
ไอ้เก่าคืนนี่ขณะอื่นนี่หมามเลยเนี่ย
ไม่ได้มาเลยฮะมีคณะมาแอบอ้างหลายคณะเหมือนกันนะครับแต่ว่าบังเอิญกรรมการรู้ทันฮะว่าไม่ใช่โฟร์เอสคอมโบ
อ๋อไปถามแล้วคณะกรรมการเขาไม่เอาอ่ะเออลองก็ไม่ดีดนตรีก็ไม่มันหนังหลำก็แก
ทำไมอ่ะ
ดูแล้วเสียสายตา
เอาเอาเอางี้เอางี้รอบนี้จังหวัดตะลุงนะฮะจะให้ดูการโชว์ตีทอมบ้านะจากคุณมืดมือกลองของเรา
นั่นเอาดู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 นะ
นี่ เป็นไงนิ้วมีพริ้วไหมฮะนวดให้เมียทุกวันไม่เคยว่าง
โอ้ย
เสนอผลงานเพลงนี้ชื่อว่า แม่สะเดาบ้านนาครับในจังหวัดตะลุงบัตรธรรมดาเชิญครับ แม่กำลังวังชามาแล้ว
เออ
เออนางรำไม่จำเป็นไม่ต้องโยกมากประเดี๋ยวจะอ้วกข้าวต้มออกทั้งหมด แม่สะเดาบ้านนา เธอรู้ไหมว่า เธองามบาดหัวใจพี่ เจ้าอยู่บ้านนายังโซภาบาดตาเพียงนี้หากแม้นคนดีเจ้าอยู่เมืองกรุงพี่คงยุ่งใจ แม่สะเดาบ้านดง ใครเห็นใครงงต่างพาลุ่มหลงกันใหญ่ ความงามของเจ้าคนก็อ้าวเราหรือไปไกล ว่าน้องเป็นขวัญใจประจำบรรณาปันตาชาวดิน อยากจะเดชจะไว้เสียก่อนวันเกรงคนจรเข้ามากว่าเจ้าไปกินพี่หนุ่มคนจนคนเข้ามา ดูหมิ่นอยากไรสินสอดอยากกอดคนดีก็คงหมดหวัง แม่สะเดาบ้านดอนแม้นยามนอนอาวรถึงน้องไม่สางอยากกอดคนดีไม่มีทองมันอัดอั้นใจจังหากแม้น้องนางรังเกียจคนจนพี่คงหม่นมอง เป็นไงเป็นไงโยกมันไหมเล่า
แม่ไอโยกก็ไม่เท่าไหร่หรอก พระที่นั่งอยู่บนต้นโพนะขึ้นจำวัดได้แล้ว เออเดี๋ยวเช้าตื่นบิณฑบาตทันมันนะ <laughs> เดี๋ยวเช้ามีอะไรฉันไม่รู้อ่ะ
อยากจะเดชจะไว้เสียก่อนวันเกรงคนจรเข้ามากว่าเจ้าไปกินพี่หนุ่มคนจนคนเข้ามา ดูหมิ่นอยากไร้สินสอดอยากกอดคนดีก็คงหมดหวัง แม่สะเดาบ้านดอนแม้นยามนอนอาวรณ์ถึงน้องไม่สางอยากกอดคนดีไม่มีทองมันอัดอั้นใจจังหากแม้น้องนางรังเกียจคนจนพี่คงหม่นมอง ขอบคุณทุกท่านเลยนะฮะ
ยังนึกถึงกำนันอยู่เลยเอ๊ะกำนันเชื่อมไปอย่างเนี่ย
ไปนั่งซึมอยู่นี่ไหนแล้วไม่รู้
เออเมื่อกี้เห็นส่งลูกชายมาว่าจะเหมาอีกแล้วอ่ะ
อ่านกหวีดเฮ้ยนกหวีดนกหวีดอ่า โอ้โห
แก
มัวแต่คุย
อยู่กับขาอยู่กับขา